อาเล็กกล้ามโตมากเลยอ่ะโบ
ใช
มัน่ เป็นมันห่วงไหมหรือว่ายังไง
ไม่ห่วงเลยค่ะ อยากให้ทุกคนได้ชื่นชมว่ามันก็เป็นความตั้งใจของเขาที่เขาทำโอ้โหหนูเห็นแบบทั้งกินอาหารทั้งทั้งทั้งทานอาหารแบบว่าค่อนข้างคลีนมากๆ แล้วก็บวกกับทำงานหนักมากๆด้วย แล้วก็หลายๆอย่างคือหนูอะรู้สึกว่าภูมิใจแหละที่ที่เขาแบบได้หุ่นที่ออกมาแบบแบบนี้อะไรเงี้ยแบบ
จริงจริงจริงๆเวลาเขาเล่นอย่างนี้เขามีการส่งของให้เราเช็คนะ
หนักมากหนักมาก ของอะไรวะพี่
หมายถึงแบบว่ากล้าม
กล้าม อ๋อ
บอกคิดเหมือนพี่อีกแล้วนะ
อ๋อแต่เขาไม่ส่งมาให้เช็คด้วยเวลาเขาออกกำลังกายเสร็จเนี้ยเขาก็จะแบบให้พี่เทรนเนอร์ค่ะส่งส่งรูปเขาเรียกว่าถ่ายรูปให้แล้วก็ส่งให้ดูว่าเฮ้ย baby พี่แบบกล้ามตรงนี้มาแล้วนะหลังพี่แบบ muscle ตรงนี้มาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
จริงๆอย่างเวลาเขาลงอย่างนี้เรามีแบบว่ายังไงบ้างเพราะคนจะเข้ามาไฟลุกตลอดเวลา
สะใจดีค่ะ
สะใจยังไง อารมณ์มันเป็นยังไงนะ
ก็
เสียงในหัวมันบอกเราว่าอะไรตอนที่เห็น
<laughs> เป็นอย่างเงี้ย มันน่าจะหัวล่ออะมันแบบ <laughs>
เราไม่เราไม่ห่วงเลยเหรอเวลาคนมาชื่นชมแบบโอ้ใหญ่จัง
ก็ใหญ่จริง
อ่ะหัวหัวไหล่
ส่วนไหนใหญ่
กล้าม อก หัวไหล่ กล้ามหลัง
อ่าแค่นี้โบก็ happy แล้ว
happy หมดเลยค่ะ ต่อให้เขาจะไม่ได้กล้ามเนื้อชัดเท่าทุกวันนี้ก็ก็น่ารัก
อ่ะแล้วเราชอบแบบไหนมากกว่ากันชอบแบบตอนที่เขาแบบ
ชอบแบบจำมั่มหรือว่าชอบแบบ
เออ
ชอบแบบเขา
อ้าว
ชอบทุกอย่าง บางอย่างก็เริ่มหมั่นไส้ บางอย่างก็ชอบบางอย่างก็ไม่ชอบละ
เออ
โอ้ภูมิใจมาก พี่เคยเห็นคลิปที่แบบว่าคนออกกำลังกายเสร็จแล้วเหรอสะกิดเพื่อนป่ะแล้วก็ อย่างเงี้ย จะจะเบ่งแล้วก็ให้บีบแล้วก็เออแข็ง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 แรงมาก
อ่า
แล้วก็ต้องโอ้โหว้าวอย่างเงี้ย
โบก็ผอมลงเยอะเลยตั้งแต่กลับมาจากอังกฤษ
โอ้หุ่นดีนะ
ขอบคุณค่ะ
เออ
ออกกำลังกายเลย แต่ว่าเราก็มีตัวช่วยดีๆของเรา
มีเหรอเห็นว่าคนไทย
อุ๊ย ต้องรอดูนะคะ
เออ
ค่ะ เดี๋ยวจะหุ่นดีได้เพราะว่ามีตัวช่วยที่ดี
เอาล่ะพรีเซนเตอร์ก็เข้า
เอ้า เอาโฆษณาเข้าแล้วเหรอ
เข้าแล้ว เข้าแล้วเปิดตัวตอนไหนบอกเลยอ่ะ
เขายังไม่บอก
แต่ว่าก็ดูแลตัวเอง
แต่ก็ดูแลตัวเองแล้วก็มีคุณพี่เขาช่วยด้วย เออ แล้วก็พี่เล็กก็ช่วยควบคุมอาหารด้วย แล้วก็มีเขาคนนั้นช่วยด้วย เคยบอกแล้วว่าขนาดอ้วนยังน่ารักขนาดนั้น แล้วถ้าผอมจะขนาดไหน
อ๋อ
ไม่เคยตายไหม